นี่คือจัมโทเปียเป็นเครื่องเล่นที่มาจากสิงคโปร์เป็นแบบเหมือนบ้านบอลขนาดยักษ์
รถใคร
เข้าใจแล้วว่าถ้าเกิดว่าแผ่นดินไหวต้องทำยังไง
ไม่เอาแล้ว พอแล้ว
ทำอะไร
นี่คือจัมโทเปียเป็นเครื่องเล่นที่มาจากสิงคโปร์เป็นแบบเหมือนบ้านบอลขนาดยักษ์แล้วก็ถามว่าน้องน้ำฝนว่าแล้วบ้านบอลมาให้เด็กเล่นไม่ใช่เหรอแล้วน้ำฝนบอกว่าก็มีวัยรุ่นเขาเล่นกันส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาก็มองไปก็นักศึกษาจริงๆ
อ่า ศึกษาทั้งหมด เรา
เขาเครียดกันเหรอ
ไปถึงใครพวกเรา
พวกเราเนี่ย
สวัสดี
ได้ดิ
ขอถ่ายด้วย
สภาพไม่ได้ให้ถ่าย
จะเล่นเสร็จแล้วเหรอ
สนุก
เล่นเสร็จแล้ว
ขอดูหัว
รีวิว
ขำทุกคลิปเลยขอบคุณค่ะ
หนึ่งชั่วโมงพอนะคะ
ถึงชั่วโมงพอเหรอโอเค
หนึ่งชั่วโมง พวกหนูอายุสิบแปดสิบเก้ากันก็จะตายค่ะ
เราเข้าไปเดินชมแล้วกันวันนี้
ไม่ก็เอาจริง เดี๋ยวจะให้ก้อขึ้นไปบนหมวกไอ้ช้างไปเลย
แล้วก็กระโดดลงมา
เวลาเราเห็นเด็กๆอะเล่นบ้านบอลอะก็คิดตลอดว่าเล่นเพื่ออะไรเด็กๆก็จะแบบกระโดดอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลองเข้าไปดูว่าเด็กๆส่วนใหญ่เขาเล่นกันเพื่ออะไร
อ่า โอเค
เออแล้วนี่ทำประกันตรงไหนอะ
ไม่คิดว่าของจริงมันจะน่ากลัวขนาดนี้อ่ะเอาปอยเลือกอันที่ปอยอยากจะไป เอาอันแรกไปอันแรกก่อน
สถานที่ที่คุณสามารถทำแบบนี้ได้ แล้วไม่มีใครว่า
ยังไม่ต้องกลัว
อุปสรรคเนี่ย
เราว่าเกี่ยวกับคนข้างในนะ คนที่บอกว่าไม่อยากเล่นที่สุด ไอ้บอยหยุด
วิธีการดูแลวิธีการมันคือไปตามแรงโน้มถ่วงอย่าฝืนทุกคนอย่าฝืน
เจ็บน่องแล้ว
แค่ว่า
ตากล้องตากล้อง
ทุกคนเราเพิ่งเข้ามาเองแล้วไม่ไหวแล้ว ลงมาอย่าคิดสั้นลูก จุดที่หนึ่งที่เรามาเราเข้ามาแล้วเราเลี้ยวขวาก่อน
เออ
เป็นมังกรสีเขียวตัวใหญ่มาก และ ไอ้เหี้ยนี่หยุดกระโดดสัก เหนื่อยแล้วเหนื่อย
ไม่เอาแล้ว พอแล้วเอาจริงไม่เอาแล้วเอาจริงพอแล้ว สถานการณ์ตอนนี้ก็เราก็อยู่ที่บูธที่หนึ่งที่เป็นมังกร สีเขียวตัวใหญ่ครับและรอบๆมังกรเดี๋ยวเราไปพาไปให้ดูรอบหนึ่งว่ารอบๆนี้เป็นยังไงครับไปครับ ไป
รอบๆก็เป็นเหมือนเมืองอันนึงค่ะคุณผู้ชม
เออ เป็นเมืองที่มีมังกรแล้วก็มีบ้าน
มีบ้านนะมีบ้าน
ก็มีฝรั่งที่ดูแข็งแรง
แอบอยู่ มาทำอะไร
หลบภัย หลบภัยดีกว่า
แอบอยู่อยากเข้าเมือง
รู้สึกยังไงบ้างจุดที่หนึ่ง
รู้สึกเหมือน เข้าใจ เข้าใจแล้วว่าถ้าเกิดว่าเกิดแผ่นแผ่นดินไหวต้องทำยังไงเราต้องซุกอยู่ใต้อะไรสักอย่าง อุ้ยไอตัวนั้นมันมาแล้วไอตัวไอตัวพายุ อีพายุ พายุโอ้ โอเคไปเราออกดีกว่าเราออกตอนนี้ไป
ไม่อยู่แล้ว ฉันไม่อยู่แล้ว ลงพื้นธรรมดาพื้นธรรมดาแล้ว เมื่อกี้คือจุดที่หนึ่งเราไปอันสไลเดอร์อะไรอย่างงี้ไหมล่ะ
อันนี้นี่ไม่อันนี้น่ากลัวมาก
เออ อันนี้ไม่ไหวจริงๆอะ
กูขอร้องอย่างหนึ่ง อย่าเอากูเข้าไปในนั้นอย่าเอากูเข้าไปในนั้น
ก็เหมือนเป็น introvert แล้วปอยเป็น extrovert แล้ววันเนี้ย สนุกดิยา ทำตัวดิสไลเดอร์ไหม
เอาสไลเดอร์
สไลเดอร์ไปสไลเดอร์ เออไปเลยไปเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหม
ขอบคุณมากที่ดูค่ะ ขอบคุณน้องๆทุกๆคนค่ะ เรียนที่ไหน
กรุงเทพนี่ไง
ปีสองแล้วค่ะ
สอง
สนุกไหม
สนุกค่ะ
โอเคก็ก็
ก็
ขอบคุณมากก็
ก็ บอยมึงเผื่อว่ามึงมาถ่ายหน่อยได้ไหม กลัวไหม
รถใครอ่ะ
เจ็บไหม
นิดนึง
นี่มัน ไปทุกคนตอนนี้เราปีนเขา
มาเลย
อ่ะ โอเค วิเออน่ากลัว
ไม่พร้อม
ไม่เอาดีกว่า
เจ๊มามันไปแล้ว ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวมาเลยเจ๊แปมสู้สู้ โอเคอันนี้จุดที่สอง ก็ขอไม่เล่นดีกว่า เพราะว่าเป็นหมอนรอง
ลงไปเขาลงไปเขาเล่น
โอ้เล่นแป๊บเดียวใหญ่ขึ้นเยอะเลย เป็นไงความรู้สึกตอนลงมา
โอ้ยน้องคนนั้นจะเป็น
ยังไม่ทันรู้สึกอะไรเลยมันก็ถึงแล้ว
เออใช่
เอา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 
มึงเดินธรรมดาแต่มึงไม่ได้อายุสิบสอง เหมือนออกกำลังกายเลยอะ
ไม่ได้
กูได้ทำไม อะไรนะ
มันมีลมมาจากข้างล่างตลอดมันเลยฟูอย่างเงี้ย่
ใช มันมีเครื่องเป่าไง
เอาเอา
เกือบหลับแต่กลับมาได้ นี่คือ เฮ้ยน้องปอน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 
ได้ก็อยู่ <laughs> กิ้งเลย
ก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่แค่ก้อหรอก
กูก็ไม่ไหว ก้อนมาหน่อย มีผมของคนอื่นติดอยู่ที่ผมกอ
แก๊งนี้เล่นไล่จับกันด้วย
จริงเหรอ
กูนับถือใจมาก
หรือเราต้องแข่งกัน เราต้องเล่นแปะแข็ง
เอาแปะอ่อนได้ไหม แปะแข็งไม่ไหวแล้ว
รู้แล้วเล่นละเล่นซ่อนแอบ
เดี๋ยวก็จะไปแอบหลังกำแพงนี้
ก็คือกำแพงของ
แล้วก็จะลงไป
อ่า
เราจะแอบตรงแถว food court
เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นแบบแข่งวิ่งกัน
อ่า
เราจะเข้านี่
อ่า
แล้วก็ขึ้นไปตรงคิดโทเปียแล้วก็สไลด์ลงมาแล้วก็มาออกประตูนี้
อ่า อ่า
ใครเร็วสุดชนะ
โอเค ยังยังโอเค อวยพรให้น้องไว้ด้วย
โอเคขอให้โชคดี
เข้าใจกติกายัง
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ไม่ได้ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปอยเล่า
กติกาคือให้เราวิ่งไปตรงสีเขียวเนี่ยวนรอบหนึ่งแล้วสีเหลืองรอบหนึ่งแล้วก็วิ่งไปเข้าไปเลยลูกบอลใสๆนั้น
โอเค
แล้วก็กิ้งมาตรงนี้
โอเค ไปก่อนเลยไปก่อน
พร้อม
ไปแบบ
ช้าๆแต่มั่นคง ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ มาถึงตรงสไลเดอร์แล้ว
เขาบอกไอ้
ถุงเท้าหลุด มีอุปสรรคเล็กน้อยถุงเท้าหลุด ทำไมเราต้องมันลำบากด้วยวะ หืมสูงมาก กี่นาที
และพี่จิ๋วนะคะทำเวลาไปได้หนึ่งนาทีสิบเอ็ดวินาที
กูบอกเลยนะนรกข้างใน คุ้มนรก หนึ่งโดนเหยียบตีนถุงเท้าหล่นสองโดนเหยียบตีนอีกทีนึงตรงข้างเดิมตรงนี้เหยียบเท้า
ชื่ออะไรชื่ออะไรก็ทำ
ชื่อปันปันค่ะ
ปันปันหนูน่ารักจังถ้าปันปันวิ่งไปแบบไอ้จิ๋วเมื่อกี้ถ้าเร็วกว่าจิ๋วภายในหนึ่งนาทีสิบเอ็ดวิรับไปเลยเสียงปรบมืออันกึกก้อง โอเคนะ
มีอะไรที่ดีงามกว่านี้ไหม
ปันปันสามารถพูดได้ว่าหนูไม่เล่น
พี่ให้หนึ่งร้อยบาท
เออ
โอเค
หนึ่งนาทีสิบเอ็ดวินะข้อแม้ห้ามตบใครในนั้นว่าขวางทางอย่าไปทำร้ายร่างกายใครโอเค
มา แม่โทรมา
เริ่มเริ่ม
เดี๋ยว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 
โอเคหนึ่งสองสามไป
ขอทางนะครับขอทางหน่อยได้ไหมครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอทางหน่อยครับ ยี่สิบสองวินาที
โอ้ ยี่สิบสองวิ
แล้วแข่งกับกู
รับไปเลยทั้งกระเป๋าตังค์ รับไปเลยหนึ่งร้อยบาท
เย้
เอาไปอันนี้เอาเราเก็บไว้โอเค
โอเคโอเคมาโอ้ได้อยู่ได้อยู่
โอเค bye bye ปันปัน
บ๊ายบายขอบคุณนะขอบคุณค่ะ
โอเค ยี่สิบสองวิไหวไหม ชื่ออะไรขออีกที
ชื่อเทียนค่ะ
ชื่อเทียนเหรออยู่ปออะไร
ปห้า
ปห้า
กี่วิคะ
ยี่สิบสองเอง
ได้เหรอ
ได้เหรอ
สามสิบเลยสามสิบ
อ่ะสามสิบสามสิบเป๊ะๆโอเค
พอลงมาต้องขี่คอเพื่อนสองคนนี้ให้เพื่อนวนแห่
ไม่ต้องไม่ต้อง
เป็นอย่างเงี้ย
ห้ารอบ
ใครใครบวชน้องถาม
สามสิบวินะโอเคหนึ่งสองสามไป
ไปไปทุกคนเรารีบไปนะ
กี่วิยี่สิบสองยี่สิบสองรับไปเลยหนึ่งร้อยบาท
ไม่มีแบงค์ร้อยเดี๋ยวกองกอง
เออ
ไม่มีแบงค์ร้อย
เข้ามาได้ไง
ไม่มีแบงค์ร้อย
มีไหม
ไม่มีเงินสด
มีแบงค์ร้อยมีมีมี
โอเครับไปเลยหนึ่งร้อยบาท
เย้ ถ้าน้อยกว่าสามสิบวิ
โอ้ย โอเคถ่วงเวลาได้ดี พอหายเหนื่อย
แล้วกูเล่นอยู่คน
สรุปคือมึงแพ้ มึงแพ้เด็กสองคน
ไอ้เท่ง
ใครกล้าเล่นอันนี้บ้าง
คนเล่นเขาดูอายุประมาณเรานะ
แต่ไม่ใช่กูไง แต่ไม่ใช่เราไง
เดี๋ยวต้องส่งบัญชี
มันไม่ใช่อย่างที่คิด มันคือกระทะทองแดง ก็ก็ คนดูเห็นแหละแต่
อะไรนะ
คนดูเห็นแหละแต่ตรงเนี้ยว่ามันเป็นยังไง
อ๋อครับ เรียก ไม่เดี๋ยว
อันนี้เหรอ
ประกาศสงครามไหม
เขาชวนเล่นอันนี้ อย่าฆ่า อย่าฆ่าพี่นะ
พี่เบาๆเล่นกันเบาๆอุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้เห็นหลายคนมากเล่นกันแบบเก้าสิบองศา เราจะลองรีวิวแบบสิบสององศาบอก
จะน้อยไปมาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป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  ลงดีกว่า เบาๆนะ เบาๆโอ๊ย
ไม่มีทาง ที่กูจะขึ้นไปเด็ดขาด
เล่นให้ดูได้ไหมว่าของจริงมันเป็นยังไง โอเค
หนูชื่ออะไร
เนี่ยพี่เล่นพี่เล่นเอง
ปูค่ะ
อะไรนะ
ปูบลู
เรียนที่ไหนกัน
สีปทุมค่ะ
ศรีปทุมปีอะไร
ปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งก็จะยังมีกำลังอยู่อ่ะน้องปีอะไรลูก
โอ้ถ้านับปีก็เป็นสิบปีแล้ว
อ่ะน้องบลูไปร้านน้องปอยนะคะ
กูกลัวอย่างเดียวกูกลัวเสียงน้องมันเนี่ย
น้องบลู ทำใจดีๆไว้ ขอบคุณนะ
นะขอบคุณ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ อันริมสุดแล้วบอย
โอ้ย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  เวลาเป็นทอมซินน่ะห้ามในหัวเป็นอย่างนี้เลย เวลาเป็นทอมซินอักเสบอ่ะ เนี่ย กลืนข้าวกลืนข้าว
บอยเนี่ยนะตอนจะมาเนี่ยก็มีบอกว่าเออเดี๋ยววันนี้จะไปถ่ายเล่นบ้านบอล ก็ดูเซ็งๆก็ดูเซ็งๆดูไม่อยากมาไม่ชอบเพราะว่าโตแล้วเออ สภาพตรงนี้คือเละมาก
ก็ ไม่ไม่ได้ตั้งใจเล่นมากแต่สิ่งที่ก็ตั้งใจทำอ่ะก็คือก็ก็ได้บัตรเครดิตมาหลายใบนะ แล้วก็มีเงินอีกเงินสดอีก
วันนี้นะคะมูลค่าจำนวนรวมแสนสองหมื่นบาทเลยทีเดีย
ขอบคุณน้องๆทุกคนมากครับที่
ว ช่วยสนับสนุนช่องของเรา
เออใช่
จุดสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นลูกบอลใสๆลูกใหญ่ๆให้เราเข้าไปข้างในได้มันมีแค่สี่ลูกเองอ่ะเอางี้เอางี้ ลูกบอลมันมีน้อยอ่ะน้องไปเป็นน้องเล็กน้องไปสละสิทธิ์
โอเค
ไม่เล่น
ก็มันจะไม่ไม่แน่นับจากความเป็นพี่เป็นน้องเลยก็นับจากความก็ก็เป็นหมอนรองกระดูกเพราะฉะนั้นก็
อ่ะ
เจ๊ดูจากน้องคนนั้นแล้วกูไม่เข้าไปแน่ๆน่ากลัวมาก
อ่ะ
เจอแล้วที่ที่เหมาะกับเรา เออนี่แหละ อยู่ตรงนี้แหละ ที่ที่เหมาะกับเรา
โอเคเราจะเล่นกระโดดไกลกันกติกาคืออะไรผลเล่า
กติกาคือใครที่กระโดดได้ไกลกว่าคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
โอเคพร้อมไหม
พร้อม
มั่นใจไหม
มั่นใจ
โอเคจะกระโดดปลายเท้าจากตรงนี้ใครไกลสุดชนะ
นักมวยปั้มคนแรกจะเป็นใครมาครับ
ก็ Happy Birthday หลานแก้วด้วย
มีเพลงไหมมีเพลงไหม
ตึงตึงตึง
ลองด้วยลองด้วย
เอาอันไหนเดี๋ยวใส่
หนึ่ง สอง สาม โอ้
ร้อยเจ็ดค่ะ
ร้อยเจ็ด
ผู้ที่ความสามารถทางด้านกีฬาต่ำทุกทางอ่ะหนึ่ง สอง สาม วัดครับน้ำฝนวัดครับ น้ำฝนวัดครับ
เจ็ดสิบสามค่ะ
มันไม่จะมันไม่น่าเจ็ดสิบสามน้ำฝน
ไงตรงเนี้ย
นั่นมันนิ้ว
บอกเลขด้วย
เขาเอาเซนติเมตร ไอ้ร้อยเจ็ดก็คือร้อยเจ็ดนิ้วใช่ไหมล่ะงั้นอ่ะเอาโอเคเอาไม่เป็นไรนะเป็นนิ้วนะเป็นนิ้ว
นักกีฬาปอนะครับ หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ยัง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 
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้เมื่อกี้ตูดลงแล้วแล้วตรง
เอาตรงนี้
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดนิ้วเย้
ใครก็น่าเป็นนิ้วอ่ะ
เจ๊บ้าคนสุดท้ายพร้อมไหม
พร้อมมันต้องย่อก่อนอันนี้ครูสอนมาตอนเด็กๆ เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก กูได้ที่สุดท้ายอีกแล้วผู้ชนะคือโอ้ย สนใจผู้ชนะนิดหนึ่ง
อ๋อ ให้วิ่งมา
อ่า
แล้วก็โค้ดไลน์นี่
โอเค
แล้วมาเหวี่ยงเชือกจังหวัด แล้วมาเหวี่ยงเชือกจังหวัด
ไม่โค้ดอะไรอันนี้ไม่ใช่โค้ดอะไรกู
เหวี่ยงทีนึงแล้วโอ้โห คราวนี้ ตีเข่าต่อยตุ้ยท้องตุ้ยท้องแล้วก็เล่นกระเจียวนิดหน่อยนะครับแล้วก็โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทำเหี้ยอะไรวะ เอาจับกดครับจับกดลงไป กรรมการนับครับ หนึ่ง สอง โอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้ครับไอ้บ้า
กูไหวละกลับบ้านกันเถอะ
มีคนได้รับอุบัติเหตุ
เกิดอะไรขึ้นคะ
อย่างนี้มองไม่เห็นนะ
เออ ตาเขียว
เลือดซิบแล้ว
ตอนไหน
ตอนที่กระโดดไกล
ตอนที่กระโดดไกล
ซิปมันไม่แปลกมันควรจะเลื่อนไหลด้วยซ้ำ โอน้อยออก แบ่งเป็นทีมไล่กับทีมจับครึ่งนาทีทีมไล่ต้องจับทีมจับให้ได้
โอเค
ก็จับเจ๊ปั๊มเจ๊ปั๊มหนี
ปุ้ยตาย
ก็ก็ก็ไล่เจ๊ปังก็ชอบทำไทยไง
ปั๊มหนี
ไม่เอาสี่คนหนึ่งสี่คนสองสอง
จับเวลาสามสิบวิ
สอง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 
หนึ่ง สอง
สอง สองสอง
และนี่ก็คือ จัมโทเปีย
อ่า
ก็คือเป็นบ้านบอลที่เข้าได้ทุกช่วงวัยจะเด็กอยู่จะวัยรุ่นจะผู้ใหญ่ก็คือเล่นได้หมดเออวันนี้เรามาในฐานะผู้ใหญ่ก็ทำให้เห็นแล้วว่าเล่นอันเดียวก็พอ
อ่า อ่า แต่มันก็เหมาะกับคนที่เครียดนะเครียดแล้วมันก็คลายเครียดแล้วก็อีกอย่างนึงคือเหมาะกับคนที่ไม่มีกระดูกสันหลัง
เออ แมงกะพรุน
อ่า
อะไรอย่างนี้เล่นได้
งูอะไรแบบนี้ได้
ที่เราอยู่ตอนนี้คือจัมโทเปียที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแต่เดี๋ยวพอคลิปลงไปอ่ะที่นี่มันจะหมดแล้วแต่เขามีที่อื่นอีกจัมโทเปียประจำเดือนมีนานะคะสองห้าหกแปด ยี่สิบห้ามีนาถึงเจ็ดเมษาแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็ยี่สิบแปดมีนาถึงยี่สิบเมษามาร์เก็ตเพลสเทพารักษ์ ต่างจังหวัดก็มีเซ็นทรัลพิษณุโลกเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดมีนา
เล่นเล่นทั้งจังหวัด
แล้วก็เซ็นทรัลจันทบุรี ยี่สิบ มีนาถึงสิบเอ็ดเมษาไปเล่นกันได้วันนี้ขอบคุณจัมโทเปียด้วยที่ให้เรามาเล่นกันทั้งบ้านแบบนี้นะโอเค
วันนี้ไปหาหมอก่อน บ๊ายบาย
ข้อเข่าเสื่อ
หมอนรองกระดูกทับเส้น
ประกันสังคม
แชร์ด้วยแชร์
ในเล่าในเล่าหมอ
หมอเป็นคน
ใจกล้ามาก โอ้นี่คือทำให้สันหลังก้อตรงเลยนะเนี่ย
สันหลังตรงไม่พอสันหลังยาวด้วย
เข้าได้แค่นี้
ไหนน้องไว้ลองเข้าอ่ะ
คืออะไร
มาช่วยกันหน่อยเร็ว
ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวกระดูกหักเดี๋ยวกระดูกหักไม่เอาไม่เอา
ก้มลงมา
ข้างในก็สนุกดี